ทีเลย วันนี้ก็มารอรับดินนะครับ รถเกรดก็มิกดินอยู่ฝั่งโน้นนะครับยังไม่เสร็จ ผมก็มารับดินฝั่งนี้แทนนะครับ โกน้อยก็ไม่ว่างนะครับ ซ่อมเสร็จก็ได้งานคือเก่าครับ เจ้าร้อยสี่สิบ ไม่ได้เอาไม้มานะครับ ดินติดเต็มบุ้งกีเลย ตาย นี่ก็จะให้รถ ถอยเทมาเรื่อยๆนะครับกดอัดไปในตัวเลย มาแล้วมาแล้ว มาลองความแรง มา สามคันนะครับ ไม่รู้ว่าจะถอยถึงกันทุกคันหรือเปล่า ถึงครับถึงถึง ถึง ถึง ถึงเอีย เรียบร้อย ไม่ต้องฝืนเยอะครับ สุดแค่ตรงไหนก็แค่นั้นพอครับ เดี๋ยวผมจัดการเอง นี่โกงนี้ ติดอยู่เนี่ย เพิ่งออกนะ มันติดอยู่กระจุมหนึ่งครับ <laughs> รถน้องนนท์นะ ติดอยู่ข้างบนนะ ยืนรับดินแบบสบายๆเลยครับวันนี้ ใส่สายเสร็จ ก็ต้องยัดให้ถึงฝั่ง ริมนะครับ ริมเนี่ยต้องยัดให้เต็มครับ ถ้ายัดไม่เต็มน้ำมานี่จะขัง มันจะแฉะได้นะ เดี๋ยวตอนเย็นก็จะมีรถบดมาบดอัดไว้นะ พี่เล็กระดำซิ่ง กระจกนี่เปื้อนอะไรวะเนี่ย ตอนนี้ ใครเอาอะไรมาแทะอะไรเนี่ย ข้างนอกหรือเปล่า มา พี่เล็กถึงหรือเปล่า โอ้ ดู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  ดูโอ้โหดู ดูดู โอ้ พ่นควันเลยพี่เล็กนี่ เออดินสวยมากเลย แจ๋ว ถ้ามีรถบดมาไว้บดพร้อมน่ะดีนะครับ รถดำจะได้ไม่ต้องถอยยาก เป็นร่อง ถ้าเราดำวิ่งย่ำ ขาออกเราวิ่งปีนน่ะมันจะง่ายนะครับ ปีนให้มัน จะวิ่งแต่ร่องเดิมครับมันจะจม วิ่งไกลด้วยนะครับ ดีนะมีสามคัน ถ้ามีคันถ้ามีคันเดียวเหมือนแต่ก่อน นอนเลยนะครับผม สบายเลย <laughs> นี่สามคันถือว่าไม่ช้านะครับ ก็เร็วอยู่ พอสมควร รถบดจ้ามานี่หน่อยจ้า ย้ำให้หน่อยครับ เนี่ยถ้าเราสับร่องอ่ะมันไม่เป็นร่องอย่างนี้นะครับ สับไปเรื่อยๆ นี่ก็จะขุดตรงนี้เหวี่ยงไปเลยนะครับ แก้ศอกแก้อะไรไปทีเดียวเลย ไม่ทำอย่างนี้ไม่ได้นะครับ เจอฝนมานี่เละเทะหมด ครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เหมือนเดิมนะครับ นุ่มนะ ยังกระเด้งอยู่ ถ้ามีรถบดมาจะแน่นนะ แต่โคย่ำก็ไม่แน่นเท่าไหร่หรอกครับ